หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
หยังวะ ขอยละเมีย
กูจะ กูจะว่าสั่งกูจะว่าไปว่าถาม
เอีย
เดือนเดือนก่อนจะไหลจะไหลรับ
อ๋อ
น่ารับแล้วจ้ะ
คอยได้บอกว่าไฮโลตามันยังจำบ่ได้อยู่ถามแล้ว
ตาย ตายแล้วผ่านไปบอกบางหนึ่งนี่แม่แม่ยังจำไม่ได้เมื่อเช้านี้ย่างขึ้นไปเอาของ
เออ
มาใส่รถสองอย่างจะขึ้นไปเอาอะไรอย่างเดียวลงมาเรื่องมีขึ้นไปอีกเมื่อยใจรองเท้าเนาะกึกกึกกึกคนนักเฮ้ยถอดแม่ไปสั่นสองนี่ถอดแม่มันจะสั่นสองอย่างตีนเป้าขึ้นด้วยเพื่อจะเหาะเนาะคนแม่ขึ้น
เราถามเรานะเจเดือนที่แล้วเจ้าได้ยอดเท่าใดนะ
อ้าว อืม
คอยเลยว่าแต่ตายไฮโลออกมันนึงเรายังจำบ่ได้เจ้าไปถามเราแต่เดือนก่อน
เอา
หกสี่สองทั้งหมด
เบิ้ง ตัวไหน
นี่นี่
ตัวนี้เอาบ่
เหลือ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 ก็ใส่หกสูง
ตัวนี้ก็เอาพร้อมบ่
อืม
เอา
บนนี่เนาะ
เออเหลือใส่หกสูง
เดี๋ยวใส่หกสูงโอเค เปิด
นี่ได้ติงหา
สี่ห้าหก
โอ้
อีกแล้ว
สี่ห้าหกได้หกสี่สองโอเคละ
โอ้ยมาเต็มเลยตอนนี้
อืม
คอยแค่คิดซื่อ
หกสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หาก็บ่ยับมันก็แล้วก็สิไปใส่หกเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ๆหกหกหมื่น
หกหมื่นหกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่
ติงหาของคอย
นี่ของเจ้า
พูดน้องขออยู่
นี่ว่าของเจ๊บ่เนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่ พันหมื่นหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นสี่หนึ่งสองสามสี่
เก้าหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้า
ห้าแปดหมื่นเก้า
โอเค
แปดหมื่นเก้าเก้าหมื่นเก้าหนึ่งสองสาม
อ๋ออันนี้ด้วยเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้เก้าพัน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบเอ็ดสองสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบไป
ตาเหลี่ยมมอมออยู่
ตาเดียวมามามากเขาดอกบ่
เออ ลงมาถึงเนี่ย
เอาฟัง
เออ
เว้ยเปล่าเธอแล้วเหรอวะ
ได้เบิ่งอีกแล้ว
อย่าบ่ต้องไปเบิ่งเจ๊ยังบ่ได้เบิ่ง
อืมต้องเบิ่งดอกฟังแต่เสียงก็ลงโลดคันเบิ่งมันสิงง
เขาให้ฟังเสียง คนงามบอกอีหยังอันนี้ฟืนนั่นนี่เด่นฟืน
อืม
ที่จริงมากหาบ่ให้เขาโดดบ่ได้บ่โดด
ลองโลว่าถือจะเมื่อสิใจายดอก
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้าสามเหลือใส่หกสูง
โอเคหกคันบ่
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
เต็มเต็ม
เต็ม
เปิด
เต็มเต็มโอ้
นั่น
โอ้
ยโอ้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 ย
บอกแล้ว
ย
สี่สี่สอง
สิบใบหกใบ
สี่สี่สอง
ได้แล้วบัด
โอ้ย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 
ห้องน้ำกับบ่อยู่เนาะ
มาแล้วข่อยจำได้เยอะมา
ตัวนี้กินได้เนี่ยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวข่อยสินับให้เด้อสัน
ยายสอบอีกก่อนจักหน่อย
สี่สอง
เต็งยัง
หกใบ
มันมีเต็งมีแต่ตด
ต่ำสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
ห้าห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว
สี่สอง
สี่สองสองสี่ต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
สิบใบ สี่หมื่นละบัด
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าหมื่น
ครบ
ฟังนะคือนางอยู่ซื่อ
เอาฟัง
โลสองเปิดแล้วไหมยังไง
เป็นยังไง มันไม่ขึ้นหรือยังไง
โอ้ยว่าสิเขย่าให้มันเป่าหามันบ่เป่านี่มันออกเป่าสองเอาฟัง
จะเป่าหกติ
เป่าสอง
เจ้าก็บ่ต้องเน้นปานนั้นน่ะดอกแต่เจ้าบ่เน้นพวกข่อยก็ลงบ่ถึกอยู่
หนึ่งสองสาม
เออ
เอาเป่าสองเห็นเป่า
สี่ห้า หกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสองวะเจ๊
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เจ๊สิเต็งสอง
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
น่ะนับแล้วเรียบร้อย
สิเต็งหกอยู่บ่
เต็งหกอยู่วะ
มาใส่หกสูงดีกว่าหนากว่า
ข่อยเขย่าเอาสองมา
หกสูงใส่ได้เท่าไหร่
ใส่ได้สามหมื่นสี่หมื่นได้ใส่สี่หมื่นให้ได้สี่หมื่น
หกใบเด้อหาเอียวนะขึ้นไปให้ตากัน
ฮะ
หกใบเด้เศร้าหาเอียวเข้าไปหกใบ
เอ้าเขาว่าเงินข่อยว่าว่า
เงินข่อยลงหกใบ
สองสามสี่ห้าหกโอ้เสียเส้นแหงเลยเร็วหกสามไปเลยเนาะหกห้าไปแล้ว
หาสาม
ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้บ่มีตัวสีเด่น
ยกสูงผมไปโหลด
อะหกสี่ไปซะขี้ขาน
เนาะเปิด
ห้าห้าเอียว
เดี๋ยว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 
วาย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 
เจ้าบ่เชื่อข่อยสิเชื่อผู้ใดยังว่าข่อย
เจอเจ้าของ
ข่อยเขย่าเอาสอง
ว่าเจ้าของขี่ตัวเต็งยังมี
เอ้า
เต็งหายังว่าเต็งสาม
ก็แล้วไปตัวข่อยว่าสิเอาเป๋าสองมามันบ่ครบกินตัว
กินแมนตัว
กินทรงนี่
อย่าว่าอย่าง
ทางนี้ปล่อยไปเดี๋ยวจะมีอีก
อืมลงดูดูเต็งหกเต็งรถ เอาเต็งรถมานี่เรียบร้อยดี
โอ้ยแทงไม่ถูกเด้
เต็งหกคือเราบอกเนี่ย
อิหยังข่อยทันได้บอกอยู่ว่าลงหยัง
อืมหกสูงเต็งหกทั้งหมดนี่ นี่รวมกันอยู่นี่หกห้าสาม
อืม เปิดขึ้นรถสี่สองเอียวตานี่
อืมแม่นอยู่ดอก
มีสี่บ่มีหกห้าสามอยู่กี่เขางาน
คัน สั่นก็มาหาสองเอียวไปว่านี่
นั่นที่เหลือไปใส่
หกสาม
โอ้ย
โอ้
หกห้า
ย
เจเนี่ย
สาม
เอ้ย
ใช้จะเอาตัวใดเนี่ย
อ่าเนี่ยอยู่นี่นี่
เนี่ยบ่
อืมอืมอืมเหลือใส่หกสูงเห็นว่า
ตัวนั้นบ่ได้บ่
บ่ได้ของข่อยเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
คือบ่ถือเป้ได้หกสี่สามนะ
ถูกแต่เต็งสามหนึ่ง
ยี่สิบหนึ่งสองสาม
เออเต็งสามเต็งหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้
อันนี้
หกหมื่นหกหมื่นสี่
สี่หมื่นเป็นหกหมื่นสี่
บอกต้องสี่สองสี่สาม
หกหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่
เจ็ดหมื่นเก้า
เออ
หาว่าอะไร
เจ็ดหมื่นเก้า
ทางนั้นลงอะไรทางนั้นอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าหมื่นเก้า
ได้แต่เต็งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนหนึ่ง
ฉันเก่า
หนึ่งสองสาม
ตั้งแต่เส้นเก่า
เอามันเก่ามันเก่าเนาะ
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบแสนเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้เย็นน้ำยังไม่เย็นเลย
แสนแสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าพัน
แสนสองแสนสองกับอีกสี่พันถูกต้องบ่
อืมแสนสองสี่พัน
หนึ่งสองสามสี่อะสี่พันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อ้าว เต็งสาม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ้าว ครบ
สามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สาม
มือเป็นยังเสียหกมา
สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
บันเทิง
ฟาดจะไปเลย
เอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกหมื่นหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่
บันเทิงไปเลยจ้ะ
โอ้ย
หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ
แล้ว เราทำใจได้เราเต้
เอ็ดหกสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
ก็ทำใจได้เลย แล้วไปขายทีมา
เอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเอ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนสองมันบ่หัน
อืม
หนึ่งสอง
แสนสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เรียบร้อย
เอาฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้อีหยัง เนาะเจอเจลินกันได้เนี่ยมันมาเจ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ได้ หกหาสามเต็มเต็มแล้วบัด
ตี
กันกันกัน
อ้าวถ้าไม่ออกนี่พี่กินเดียวถ้ามีตัวอื่น
มันก็สิแม่นแล้ววะเนาะ
เดี๋ยวสิแม่นตัว
ว่าแต่นั้นมันแม่นนะเจ้าก็ได้
กันไว้ก่อน
มันบอกเจ้าเองเรียบ
กันสามสองไว้อ้าว
เอาเบิ้ง
ดูสิ
ชุ่ม
ถ้าไม่มีตรงนี้ไปฟาดเดียบแปลดีๆ
งานฟาดเดียว
หกสี่สี่
ฟาดเดียบ
เรียบอีหลีหน้ากอง
เห็นเงียบๆก็ฟาดเรียบนะจ๊ะ
ได้ได้
หน้ากะเรียบเป็นหน้ากองกองเพี้ยนพร้อม
เสียเป็นแสนเราก็สิได้คืนอีก
ได้นี่ฟาดเปิดเดียวก็ได้ขึ้น
ปอกอีกสี่เปิดรวด
ปวด
จึงสิได้เงินคืน
บอกหลายตาแท
เปิดเดียวก็ได้ขึ้น
้
เนี่ยหนึ่งสองสาม
แทงสูงออกต่ำแทงต่ำออกสูงอยู่นี่แหละ
แทงสูงออกต่ำแทงต่ำออกสูง
เสียเอาคนนี้ เก็บเดี๋ยวตรวจอย่างเดียว กู้ชีพเปิดกู้ชีพ
เต็งหกเอามาเต็งห้าหน่อย
เบิ่งดาวสิออกต่อ
บ่มีสองกับเอียวบ่กินข้าวโลดตาเนี่ย
เต็งหกมาเต็งห้ากันไป
เปิดโอ้สองกับเอียวหาเปิด
อืม มีดอกสองสองแสงแสงน่ะ
เชื่อไม่มีได้ไงสองสองเอง
เห็นบ่ หาต่ำ
กันไว้พะวะ
เอ้าหาตามถึกนี่ว่ะ
เงินหลาย
นี่เขาเรียกมาไหวแล้ว
โอ้ยทีเมื่อกี้ก็ไม่ออกเนาะ
เออ
กันเฮ็ดหยัง
เรียกไงลูกไหวแล้วมันถูกกัน
กันเฮ็ดหยัง อันนี้
เก็บเบิดละ
โอเคไปละ
สามหมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น
หกหมื่นห้า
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 แม่เจ๊แน่นอนเลยวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง
หาสามสอง
มาสามารถอยู่หรอกหะสิหาใส่หาสามสอง
สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อย่ามันบ่มามัน
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าไปเออแทงแม่นขนาดเจ
ไม่แม่นเนาะ
อืม
แม่นแล้วเนาะยังให้ลูกบางอย่าง
แม่นอีหลี
จะเลิกเล่นก่อนเด้อพระเอกเขย่าอะออกหน้าออกหลังยังไม่ถูกสักที
เจเพิ่นแทงแม่นแทงตามเจเพิ่น
เออ
เออว่ะ
หาเอียว
บอกว่าแทงตามมาแทงก่อนแล้วเจ
เต็งหก
เออเต็งหกเห็นว่าเจลงเต็งหกอะ
แทงก่อนเลย
หกต่ำ
อืม
มีบ่เคยคือบ่เคยแทะจักเทื่อเนี่ย
เออ
หกสอง
เออหกเอี้ยวไหม
หกเดียวจังสิเฮ็ดนี่
อันนี้ต่ำสามบ่เนี่ย
อิหยังอันนี้
อืม หกสาม
หกสาม
อืม
สบาย
สบายเลยนะ
มาเนี่ยเปิด
สามสองเอาไปใส่มันจะไหวเลยหกสองสี่ใบ
พี่ไป
ไป
สามสองเนาะ
อืม
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
เอาไปใส่หกหกสองเดียว
ใส่หกสองเอียวต้นเงา
อืมตัวยาวเต็งสามนี่เอาไปเต็งหกเต็งห้าไปเต็งหก
โอเค เด็กหาก็มาเต็งหก
อืม
อันนี้หกสองเอียวมันวะนี่
อืม
เปิดเอาแค่นั้นมา
เอานี่น้ำนี่เอานี่น้ำ
อันนี้พร้อม
เออ
มันบ่เกินหก
มันเกิด
บอเอาแค่นั้นแหละจ้ะ
อันนี้สิบใบวะนี่
สิบ
อ๋อ
สิบใบ อันนี้
นี่น้ำ
สิบใบ อันนี้
เอามาข้างเขามันเกิดไปใส่เอียวต่ำ
หกใบ หกใบหกใบ เกินสองใบ
เอาใส่เอียวต่ำ
ฮะ
เราเอาในน้ำนี่
เอาไปใส่ต่ำเอียว
ทั้งเบิดเหรอคะบัน
หนึ่งสองสามสี่สี่หนึ่งสองสามสี่นี่
อ่าอยู่หก
หกสองเอียว
หกสองเอียวขันเรือเรือใส่เอียวตามโอเครู้เรื่อง
เหลือใส่เอียวต่ำ เอาเด้อมันคือแทงเนี่ยจะคือเด้อ
เอาเปิด
เปิดแดกได้นี่จะแทงหก
อืม
หก
ห้า
ห้าสี่
ห้าเอียว
ห้าสี่เอียว
ห้าสี่เอียว
เรียบร้อยไม่ไปถือ
โอ้ก็ยังไม่ถูกอีก
นี่ดิห้าเอียวเต็งห้าเอาไปใส่เต็งหก
กิน กิน
เอาติ
เออ
มา
เดี๋ยวตัวตัวที่จะเอาเนาะหนึ่งนี่บ่
อืม
หาเอียวหกใบเด้อ
อืมห้าสองบ่มี
หาสองบ่มี
ท่านแหละ
อันนี้ อันนี้เนาะใส่หกสองเอียวเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เอ้าหกสองอย่างบ่มี
ห้าหกเจ็ด
เราใส่เอียว
ก็บ่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอะ
ต่ำไปดิ
นี่ได้เจเจ้าได้กินซ้ำนี่เนาะ
อืม อืม
กินใช่ไหม
หนึ่งสองสี่เจ็ดใบเจ็ดใบ
เจ็ดใบ
เหี่ยวต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
หกใบเนาะ ห้าเหี่ยวหกใบบ่
เต็งห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าสิบหก สิบอ้าวมาสิบหก
สิบสี่
มาสิบสี่
สิบสี่ออกสองอ๋อไป
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งห้า
หมื่นสี่
โอเค
ไม่ถูกอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
ไม่ถูกอีกเหรอ
อืมอืมฮึฮึฮึ
ทำไมไม่ถูก
อ้าวฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าไม่ต้องสิเท่งหนึ่งสอง
จังหวะ
สามสี่ห้าหก
อืม
มาเอาเอียวตำมากับใส่ตำเอียวกับติ่งตำ
นี่วะ
อืม
ตามเอียวนี่วะ
อืมติ่งตำอืม
เต็งตามนี่วะ
อืม
หกหกสาม
เอาผู้ใดติ่งสามข่อยติ
จักแล้วมีแต่หก
ข่อยติ่งสาม
เต็ง
จักแล้ว
แม่นข่อยติ่งสามแล้วถูกแล้ว
หกกับหกสูง
คอย
ข่อยติ่งสาม
คอย
เอากันไว้ก่อนบ่
ผมมีคนเต็งคอยกัน
เล่นอยู่แค่สองแผลได้เต็งหกกับหกสูงซื่อๆเนี่ย
เออ
ไม่มีสามห้าสองเอียว
นั่นแน่
น่ะเห็นไหม
หาสองเอียว
เอตกกันซื้อ
เออ
อืมกิน
หาเสียไปติง
กิน ห่วย
อ้าวหกสูงต้องยี่สิบใบเขาไม่ได้ต่ำเอี่ยว
เต็มเต็มตัวเนี่ย
เอายี่สิบใบเหรอเอานึกว่าสิบใบได้แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยี่สิบนั่นนะ
ดูของเก๋อันหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจได้กินติ่งหาฟรีแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เต็งสาม อืม
เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
เอาเล่นสูงออกต่ำเล่นต่ำออกสูงอีดีด้วยเนี่ย
หนึ่งสองสาม
สลับอยู่เนี่ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต้องตามเพื่อนมาติ
เก้าสิบเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยออกหกสูงเนี่ยเจ็บหนักเลยนะนึกว่าสิบใบยี่สิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ยี่สิบบาทพอดี
ถ้ากระจายเล่นอะไรก็คือไม่ถูกคือเก่าก็ลงมันตูมเดียวนั่นแหละ
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เออ
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็มแล้วบ่กระเป๋านี่ คือบางมากก็พวกใส่อยู่หรอกเนาะ หากบ่มากตัวนี้สั่งมาแนวหนึ่งได้แนวหนึ่ง
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คือจังมันใหญ่สั่งเอากระเป๋าเงินใส่มันบ่ลง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
ยัดใส่เงียนเงียน
เอาก็สอบปานนะไม่ใช่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออ
สอบสายลุง
ก็นั่นแหละกระสอบผ้าแบบ
หนึ่งสองสามสี่
ขึ้นไปหาเห็ดน่ะ
ห้าหกเจ็ด
เออ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แบบกกอกขึ้นไปหาเห็ด
เออ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปห้าสอง
อืมดูแต่เขาได้เงินด้วยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เงินอยู่นี่แหละแต่ก็ตามเจ๊มาเจ๊สิบอก
หนึ่งสองสาม
เจ๊จะพาไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ดู
ห้องน้ำก่อนนะ
อืมโอ้ย
เนี่ย
อืม